ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกๆท่าน รายการธรรมวิถีประจำคลิปนี้ อยากจะนำทุกท่านมาศึกษาถึงกลยุทธ์ในการรับมือกับโลกธรรมทั้ง8ประการ โลกธรรมทั้ง8ประการที่เปรียบเสมือนกับเป็นเขี้ยวของโลก และก็เป็นเขี้ยวที่อาบยาพิษ หรือเป็นเขี้ยวที่เต็มไปด้วยพิษ เมื่อไรที่ขบกัดเราเมื่อนั้นก็จะทำให้ชีวิตเราทุกคนนั้นประสบกับทุกข์ประสบกับภัย อันได้แก่ความมีลาภความเสื่อมลาภ ความมียศความเสื่อมยศ คำสรรเสริญคำนินทาความสุข และก็ความทุกข์ เขี้ยวทั้ง8ประการนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องเจอ เรียกว่าตั้งแต่ ลมหายใจแรกจนถึงลมหายใจสุดท้ายเนี่ย มันอาจที่จะหลีกเลี่ยงหรือยากที่จะหลีกเลี่ยงโลกธรรมทั้ง8ประการนี้ได้ เพราะฉะนั้นการแสวงหาวิธีในการรับมือจึงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นและก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เรียกว่าเป็นศิลปะชั้นสูงในการใช้ชีวิตให้ประสบกับความสุขประสบกับความสำเร็จประสบกับความเจริญโดยที่มีความทุกข์น้อยที่สุดแต่เราทุกคนถือว่าโชคดีมากท่านทั้งหลาย เนื่องจากเรามีคำสอนของพระบรมศาสดาที่ได้ทรงชี้แนะแนวทางเหล่านี้เอาไว้ เนื่องจากพระองค์เองนั้นมีประสบการณ์และด้วยพระปัญญาด้วยพระบารมีที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ จึงนำมาสู่การชี้แนะวิธีการในการที่จะรับมือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือที่มาของการตรัสถึงวิธีการในการรับมือกับโลกธรรมนั้นมาจากไหน ที่จริงแล้วก็ปรากฏอยู่ในพระสูตรในพรหมชารสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรแรกใน พระไตรปิฎกเล่มที่9ถ้าเป็นฉบับของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อยู่ในพรหมชารสูตร โดยมีเรื่องเล่าอยู่ว่าในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จำนวนมาก เดินทางระหว่างกรุงราชคฤห์ กับเมืองนารันทา และในการเดินทางของพระพุทธองค์และเหล่าพระสงฆ์ในวันนั้นหรือในครั้งนั้นเนี่ย มีนักพรตมีนักบวชนอกศาสนาเดินทางพร้อมไปด้วยสองท่าน เป็นศิษย์กับอาจารย์ อาจารย์มีชื่อว่าสุปิยะปริพาชก ส่วนลูกศิษย์มีชื่อว่าพรหมทัตมานพ ทีนี้เรื่องที่น่าสนใจก็คือและเพราะเหตุอะไร ทำไมการเดินทางในครั้งนี้จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระบรมศาสดาตรัสถึงวิธีการในการรับมือกับโลกธรรมทั้ง8ประการ ในระหว่างการเดินทางดาบสหรือว่านักพรตสองท่านที่เดินทางพร้อมกันไป สุปิยปริพาชกซึ่งเป็นอาจารย์เนี่ย เดินตำหนิพระรัตนตรัยไปตลอดทางในทางตรงกันข้ามท่านทั้งหลาย พระมทัตมานพที่เป็นศิษย์เนี่ยก็เดิน สรรเสริญคุณแห่งพระรัตนตรัยไปตลอดทางเช่นเดียวกัน เรียกว่าสองอาจารย์หรือว่าอาจารย์กับศิษย์ทั้งสองท่านเนี่ย มีทัศนะที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เมื่อถึงคราวที่พระพุทธองค์และเหล่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยได้เข้าไปพักในพระราชอุทยาน เหล่าอาจารย์ทั้งสองท่านหรืออาจารย์ทั้งสองท่านนี้ก็ไปพักที่นั้นด้วย ขนาดไปพักที่นั้นนะท่านทั้งหลาย สุปิยปริพาชกก็ยังคงตำหนิพระรัตนตรัย ในขณะที่พระมทัตมานพก็ยังคงสรรเสริญพระรัตนตรัย กลายเป็นเรื่องที่สร้างความแปลกใจให้แก่พระสงฆ์หรือเหล่าพระภิกษุสงฆ์เป็นอย่างยิ่ง จนในยามรุ่งเช้าเนี่ยเหล่าพระภิกษุสงฆ์ก็นั่งสนทนากันว่า ท่านทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถึงอัธยาศัยของมนุษย์ที่แตกต่างกัน วันนี้เราได้เห็นอัธยาศัยของมนุษย์ที่แตกต่างกันอย่างที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ สุปิยปริพาชกเดินตำหนิพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาตลอดทาง ในขณะที่พระมทัตมานพผู้เป็นศิษย์ เดินสรรเสริญพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาตลอดทาง ศิษย์อาจารย์สองท่านนี้เดินทางมาพร้อมกันแต่ก็มีอัธยาศัยที่แตกต่างกัน ในขณะที่พระสงฆ์กำลังสนทนากันอยู่นั้นพระผู้มีพระภาคก็เสด็จมา พระองค์ก็ทรงตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เหล่าภิกษุก็กราบทูลให้ทรงทราบว่า นั่งสนทนากันเรื่องอัธยาศัยที่แตกต่างกันระหว่าง สุปิยปริพาชกและก็พระมทัตมานพ พระพุทธองค์เมื่อทรงได้สดับถึงเรื่องนี้ ก็ได้ทรงชี้แนะถึงวิธีการ ในการรับมือกับคำด่าและก็คำสรรเสริญ จากนี้ไปแล้วท่านทั้งหลาย เป็นสิ่งที่เราทุกคนควรจะใส่ใจ และควรจะศึกษาให้ละเอียดเพราะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง เป็นการบอกเป็นการชี้แนะวิธีในการรับมือกับคำด่าและก็คำสรรเสริญ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโลกธรรมทั้ง8ประการ พระองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หากมีคนตำหนิ หากมีคนติเตียนพระรัตนตรัย คือติเตียนพระพุทธเจ้าติเตียนพระธรรมติเตียนพระสงฆ์ เธอทั้งหลายอย่าขุ่นเคืองอย่าผูกอาฆาตพยาบาทในบุคคลเหล่านั้น เพราะถ้าเธอทั้งหลายโกรธขุ่นเคืองและก็ผูกอาฆาตพยาบาทในบุคคลเหล่านั้น พวกเธอทั้งหลายจะประสบอันตราย โดยประมาณนี้ท่านทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงชี้แนะไว้ ว่าถ้ามีคนตำหนิมีคนติเตียนพระรัตนตรัย เราทุกคนนั้นอย่าไปโกรธอย่าไปขุ่นเคืองอย่าไปอาฆาตพยาบาท เพราะถ้าเราโกรธเราขุ่นเคืองเราอาฆาตพยาบาท จะเกิดอันตรายแก่เรา พระองค์ทรงชี้แนะเพิ่มเติมว่า ถ้าสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาตำหนินั้นไม่ถูกต้องไม่มีอยู่จริง เราทั้งหลายจงชี้แจงว่าสิ่งที่เขาเข้าใจนั้นเป็นสิ่งที่เข้าใจผิด เรื่องราวสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นไม่ได้มีในกลุ่มพวกเราหรือในหมู่พวกเรา ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญท่านทั้งหลาย พระพุทธองค์ให้เรารับมือกับคำด่าด้วยความสงบ ไม่ใช่ด้วยความเงียบ ถ้าเราพูดภาษาชาวบ้านก็คือไม่ได้ใช้ความเงียบในการแก้ปัญหาหรือปล่อยให้เรื่องมันจบไปเองโดยไม่พูดอะไร แต่ให้เราใช้ความสงบสยบปัญหา หมายความว่าในสิ่งที่เขาพูดนั้นถ้าไม่ถูกต้องถ้าไม่จริง เราก็ไปพูดไปอธิบายให้เขาเข้าใจเพราะเป็นความเข้าใจผิดของเขา แต่ในการพูดในการอธิบายนั้นต้องไม่โกรธต้องรักษาใจให้เป็นปกตินี่คือวิธีการของพระพุทธเจ้า และในส่วนของคำสรรเสริญแหละท่านทั้งหลาย ในส่วนคำสรรเสริญพระองค์ก็ตรัสไว้เช่นเดียวกันว่าถ้ามีใครสรรเสริญพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย พวกเธอทั้งหลายอย่า ยินดี อย่าหลงปลื้มใจ โดยประมาณนี้ อย่ายินดีอย่าหลงปลื้มใจ เพราะถ้าเมื่อไหร่พวกเราทุกคนนั้นยินดีหรือเมื่อไหร่พวกเธอยินดีหลงปลื้มใจ เมื่อนั้นพวกเธอจะประสบอันตราย แต่พวกเธอทั้งหลายจงสำทับให้เขาได้เห็นความเป็นจริงว่า ความดีเหล่านั้นมีอยู่จริงในหมู่พวกเรา ความหมายก็คือถ้ามีใครมาสรรเสริญพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่ามีความดีอย่างไร เราอย่ายินดีอย่าหลงระเริงใจกับคำสรรเสริญนั้น แต่จงสำทับให้เขามีความมั่นใจในความดีว่าความดีเหล่านั้นพวกเรามีอยู่จริง ตรงนี้เพื่ออะไร ก็เพื่อให้คนที่เขาศรัทธาในความดีเนี่ย มีกำลังใจในการทำความดี เพราะถ้ามองตรงนี้เนี่ย เราท่านทั้งหลายจะเห็นคำพูดที่อาตมาพูดมาเมื่อกี้อย่างชัดเจนว่า พระพุทธองค์ให้เรารับมือกับ โลกธรรมโดยเฉพาะสองอย่างนี้คือคำด่าและก็คำสรรเสริญด้วยจิตที่สงบเย็น ด้วยใช้ความสงบใช้ความสงบ สยบปัญหา หรือใช้ความสงบเป็นการแก้ปัญหา แก้ปัญหาด้วยจิตที่สงบ ไม่ปล่อยให้โทสะเข้ามาครอบงำ ทีนี้ เราพูดกันหลายประโยคหรือมีพระดำรัสอยู่หลายประโยคว่าถ้าเราไปโกรธก็ดี เราไปยินดีก็ดีในคำด่าในคำสรรเสริญจะประสบอันตราย คำว่าอันตรายในที่นี้เนี่ยหมายถึงอันตรายที่จะเกิดกับการบรรลุธรรม เมื่อไหร่เราทุกคนถ้าอยู่ในฐานะของผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเกิดอารมณ์คือความโกรธ อารมณ์คือความโกรธจะเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งต่อการบรรลุธรรมของเรา เมื่อไหร่เราทุกคนไปยินดีหลงไหลได้ปลื้มเพลิดเพลินกับคำสรรเสริญ ความยินดีหลงไหลได้ปลื้มที่ก่อให้จิตประมาทนั้นก็จะเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งในการปฏิบัติธรรมของเรา ในการบรรลุธรรมของเรา ดังนั้นความสงบของจิต การแก้ปัญหาด้วยจิตที่สงบ การตอบรับหรือรับรู้ต่อคำสรรเสริญด้วยจิตที่สงบ จึงเป็นวิธีการที่ไม่เป็นอันตรายและเป็นคุณต่อการบรรลุธรรม นี่คือดำรัส นี่คือคำสอน นี่คือพุทธวจนะของพระพุทธองค์ที่ชี้แนะถึงวิธีการให้เรารับมือกับคำด่าและก็คำสรรเสริญ เพราะฉะนั้นถ้าเอาเรื่องเหล่านี้มาเป็นตัวพิจารณาถึงวิถีชีวิตของเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสไม่ว่าจะเป็นพระ อย่างที่กล่าวไว้ในเบื้องต้นว่าเราทุกคนหนีกับโลกธรรมไม่พ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเจอกับโลกธรรม ไม่ว่าจะเป็นการมีลาภความเสื่อมลาภความมียศความเสื่อมยศคำสรรเสริญคำด่า หรือความสุขความทุกข์ เราทุกคนต้องรับกับสิ่งเหล่านี้อย่างมีสติ รับกับสิ่งเหล่านี้อย่างมีปัญญา และอย่าปล่อยให้กิเลสทั้งฝ่ายบวกทั้งฝ่ายลบเนี่ยเข้ามาจูงใจเรา รับรู้อย่างเข้าใจ เมื่อมีลาภก็ตระหนักรู้อย่างเข้าใจว่าสิ่งที่เป็นลาภเกิดเราณปัจจุบันขณะนี้ ก็มีวันเสื่อมไปในทุกขณะ ปัจจุบันนี้อยู่กับเราอีกไม่กี่นาที อีกไม่กี่อึดใจก็อาจจะไปจากเรา เมื่อเวลาที่เสื่อมลาภก็ให้คิดเสมอว่าการมีลาภการเสื่อมลาภเป็นเรื่องปกติ วันนี้เสื่อมไปพรุ่งนี้ก็อาจจะมีขึ้นมาใหม่ เวลามียศเวลาเสื่อมยศก็เช่นเดียวกัน เพราะปกติเราเกิดมาเนี่ยธาตุแท้ก็คือไม่มีอะไรอยู่ สุญญตามันมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว สิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันคือสมมติทั้งนั้น สมมติกันว่าเป็นมนุษย์ สมมติว่าเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง สมมติกันว่าเป็นเศรษฐีเป็นคนยากจน สมมติกันว่าเป็นคนที่มียศถาสมณศักดิ์หรือบรรดาศักดิ์ต่างๆนานา ทุกอย่างล้วนเป็นเรื่องสมมติเป็นมายาทั้งนั้นเลยธาตุแท้ของชีวิตจริงๆก็คือไม่มีอะไร มีแต่ธาตุสี่ มีแต่ดินน้ำลมไฟที่เป็นอนัตตาอีกต่างหาก ถ้ามองในภาพลึกแล้วคือไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราอยู่กับสมมุติ ก็จงใช้สมมุติเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ มียศก็ใช้ยศในการสร้างคุณธรรมสร้างความดี มีลาภก็แปลงลาภที่เป็นโลกิยะลาภให้กลายเป็นโลกุตตรลาภ เวลาเราได้รับคำด่า เราก็ตระหนักอยู่ในใจว่า แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ถูกด่า ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วไม่ถูกด่า เพราะไม่มีใครสามารถจะทำให้ใครถูกใจได้ตลอดเวลา อันนี้คือข้อสำคัญ เรายังไม่สามารถจะทำให้ตัวเองถูกใจตัวเองได้ตลอดเวลา อยากทำอย่างนี้เราทำได้แค่นี้ เพราะการที่เราจะทำให้คนอื่นถูกใจเราตลอดเวลานั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก เพราะกิเลสในจิตของแต่ละคนมันไม่เสมอกัน กิเลสในจิตของแต่ละคนนั้นชักนำแต่ละคนไปในรูปแบบต่างๆ เราทำด้วยความดีที่สุดแล้ว แต่ถ้ามันไม่ตรงจริต ไม่ตรงกิเลสของเขา ใจเขาไม่กว้างพอ ถึงจะทำดียังไงมันก็ไม่ดีท่านทั้งหลาย แต่ถ้าหากว่าเราทำผิด แล้วมีคนมาสรรเสริญเรา อันนี้ยิ่งอันตราย คนคนนั้นกลับกลายเป็นศัตรูที่แท้จริงเลย เพราะจะยิ่งทำให้เรานั้นยิ่งหลงกระทำพฤติกรรมนั้นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะอาศัยคำชม อาศัยคำเยินยอที่เราไปหลงเพลิดเพลินเข้า เพราะฉะนั้นการมีสติจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เมื่อถูกด่าก็อย่าไปถอดใจในวิถีชีวิต ถ้าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นความดี ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ทำต่อไปเถอะ เมื่อถูกคำสรรเสริญก็มาลองดูด้วยจิตของเราว่า คนที่สรรเสริญเรานั้น สรรเสริญเพียงเพื่อเอาใจด้วยวัตถุประสงค์บางอย่าง หรือสรรเสริญเพราะเข้าใจถึงสัจจะแห่งธรรมะอย่างแท้จริง เราพิจารณาออก และเราก็รู้ตัวเองดีด้วยซ้ำไปว่าสิ่งที่เรากำลังทำนั้นมันดีหรือไม่ดี ควรได้รับคำสรรเสริญหรือควรได้รับคำติเตียน ได้รับคำตำหนิ ในแง่ที่เป็นความสุขความทุกข์ก็เช่นเดียวกัน เราเกิดมาเนี่ยมันก็มีสุขและก็ทุกข์พลัดเคล้าในชีวิตอย่างไม่รู้จักจบสิ้น เราผ่านความสุขผ่านความทุกข์มา สุขทุกข์เหล่านั้นก็เป็นเพียงแค่มายาภาพที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับ สุขก็ไม่มั่นคง ทุกข์ก็ไม่มั่นคง ดังนั้นเวลามีความสุขอย่าหลงละเลง เพราะสุขนั้นมันเจือจางไปตลอดเวลา ยิ่งปรารถนาให้อยู่กับเรานานเท่าไหร่มันยิ่งหายไปเร็วเท่านั้น เวลามีความทุกข์ในชีวิตก็อย่าตกใจ เพราะชีวิตเราผ่านความทุกข์มาแล้วอย่างนับครั้งไม่ถ้วน เราก็ผ่านไปได้ เราก็ผ่านมาได้ ความทุกข์ก็ตกอยู่ในหลักเดียวกันว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับ ขอเพียงแค่มีสติว่าเราทุกข์จากเหตุอะไร และจะเข้าไปแก้ปัญหานั้นอย่างไร เมื่อเราแก้ปัญหานั้นได้ความทุกข์ก็ดับไป ก็เตรียมรับมือกับความทุกข์ใหม่ เตรียมรับมือกับความสุขใหม่ สติจึงต้องอยู่กับเรา อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นพอเรามองภาพตรงนี้ ในพระไตรปิฎก ในพระสูตรพระสูตรนี้ ท่านอาจจะพูดแค่เรื่องของการรับมือกับคำด่า คำสรรเสริญ แต่ในยะเดียวกันสำหรับที่จะใช้กับโลกธรรมทั้ง 6 ประการที่เหลือ ก็ต้องใช้เช่นเดียวกัน ใช้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย จงน้อมนำเอาหลักวิธีการของพระพุทธเจ้าไปใช้ ดึงสติให้อยู่กับชีวิตตัวเองให้มากที่สุด และประสบการณ์ในชีวิตจะสอนเราว่าเราควรจะปฏิบัติอย่างไรกับอารมณ์ที่เข้ามากระทบ ประสบการณ์เดิมจะเตือนให้เราทราบว่า เราเคยยึดติดเราเคยหลงเพลิดเพลินกับลาภกับยศกับคำสรรเสริญกับความสุข สุดท้ายสิ่งเหล่านั้นก็แปลสภาพเป็นความทุกข์เมื่อเราหลงเพลินกับมัน เราเคยตกใจเราเคยเกลียดเราเคยเกรงกลัวต่อการเสื่อมลาภความเสื่อมยศคำนินทาและก็ความทุกข์ แต่สิ่งเหล่านั้นก็กลับกลายเป็นครูสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้น สติสัมปชัญญะหรือสติกับปัญญาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ จึงมีพุทธภาษิตรองรับไว้ว่าสติ สัพพัทธปฏิยา สติจำปรารถนาในที่ทั้งปวงถ้าแปลภาษาชาวบ้านเราทั่วไปก็แปลว่าสติจำเป็นต้องใช้ทุกขณะทุกเวลา ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่าน ขอ เราทุกคนนั้นจงเป็นผู้ที่อยู่กับโลกธรรมอย่างเข้าใจ ไม่ปล่อยให้เขี้ยวคือโลกธรรมทั้ง8ประการนี้ขย่ำเราได้ จงใช้ชีวิตอย่างมีสติและปลอดภัยจากความทุกข์หรืออยู่กับความทุกข์ได้อย่างที่ไม่ทุกข์กับมัน ให้รู้เสมอว่าเราเกิดมามีทุกข์ก็เพื่อที่จะรู้ไม่ใช่จะทุกข์กับมัน เราเกิดมามีสุข ก็สุขเพื่อที่จะรับรู้แต่ว่าไม่ใช่เพลินกับมัน ก็ขอบารมีธรรมเหล่านี้จงปกป้องทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร